สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูก่อนได้เจ็ดตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ รูปแบบเวทมนต์ค่อยๆปรากฏขึ้นด้านล่าง หัวอยู่เฮาและราชาหมีน้ำแข็ง หัวอยู่เฮาสัมผัสได้ถึงเจตนาของราชาหมีน้ำแข็ง และค่อยๆปล่อยพลังทางจิตวิญญาณออกมาเรียกเขา ราชาหมีน้ำแข็งค่อยๆยกอุ้งเท้าหน้าข้างหนึ่งของเขา และยื่นนิ้วไปที่หัวอยู่เฮา นิ้วของเขาหนาเกินไปแม้ว่าหัวอยู่เฮาจะวางฝ่ามือทั้งหมดบนนิ้วของราชาหมีน้ำแข็ง มันก็ไม่สามารถแม้แต่จะปกปิดปลายนิ้วได้ แสงสีฟ้าเย็นฉ่ำแผ่ซ่านออกมาจากร่างของราชาหมีน้ำแข็ง เขาเป็นสัตว์วิญญาณที่รอดชีวิตจากภัยพิบัติสองครั้ง หลังจากประสบภัยพิบัติสายฟ้านี้ เขาก็เป็นสัตว์วิญญาณในทางเทคนิคที่ผ่านภัยพิบัติสามครั้ง เป็นเพียงว่าเขาไม่สามารถอยู่รอดได้อีกต่อไป แสงสีน้ำเงินสลัวก็ปรากฏขึ้นบนร่างของหัวอยู่เฮา อะไรนะ เมื่อเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงออกทางร่างกายของหัวอยู่เฮาตี้เถียน ก็อุทานออกมาอย่างประหลาดใจแต่ทว่าเขาไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม แสงสีฟ้าเย็นฉ่ำที่ปล่อยออกมาจากร่างของไปน้อย กลายเป็นวงแหวนที่กลืนหัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮาตกตะลึงเมื่อรู้ว่าจุดกำเนิดของไปน้อยนั้นเข้ากันได้ดีอย่างสมบูรณ์กับเขา ไม่มีการปฏิเสธใดๆ ระหว่างกระบวนการหลอมรวมเลย เขาไม่รู้สึกอ้วนเพราะจุดกำเนิดของไปน้อยนั้นมากเกินไป หลังจากที่เขาหลอมรวมพลังของไปน้อย เข้ากับร่างกายของเขา มันก็หลอมรวมเข้ากับพลังวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็ว มันยังช่วยดูดซับแก่นแท้น้ำทิพย์น้ำแข็งลึกลับในเลือดของเขาอีกด้วย หัวอยู่ห้าวเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งสีฟ้า วงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยก ก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาเช่นกัน สีแดงสามวง สีส้มสี่วง วงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดส่องแสงเจิดจ้า ในการต่อสู้ปกติหัวอยู่เฮาจะไม่เปิดเผยสีของวงแหวนวิญญาณของเขา มันเทียบเท่ากับการบอกคู่ต่อสู้ของเขาว่า เขานั้นไม่ธรรมดาแต่ทว่าตอนนี้ เขาไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ แน่นอน เขาไม่กล้าที่จะประมาท และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อการหลอมรวมนี้ วงแหวนวิญญาณของเขาจึงอยู่ในรูปแบบสีดั้งเดิม รูม่านตาของตี้เถียนหดตัวเล็กน้อย เขาตกตะลึงเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่น่าแปลกใจที่เขาสามารถดึงดูดการเรียกของอาณาจักรแห่งพระเจ้าได้ ข้าต้องติดตามเขาอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าไม่สามารถปล่อยให้เขานำรัศมีของสัตว์วิญญาณแห่งโชคชะตา เข้าสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้าได้ ร่างของราชาหมีน้ำแข็งค่อยๆทรุดตัวลง และรัศมีชีวิตของเขาก็ค่อยๆหายไป วงแหวนวิญญาณสีแดงใหม่เอี่ยม ที่มีลวดลายสีทองสามแบบค่อยๆเกิดขึ้นจากเท้าของเขา จากช่วงเวลานี้ไปหัวอยู่เฮาได้กลายเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์อย่างแท้จริง ตอนนี้เขาเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์แปดวงแหวน แม้แต่หัวอยู่เฮาก็ไม่ได้คาดหวังว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของเขาจะเป็นอันดับแรกที่ไปถึงแปดวงแหวน ในความเป็นจริง การเพิ่มวงแหวนวิญญาณให้กับวิญญาณยุทธการต่อสู้หลักของเขาเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ มันยากเกินไปที่จะหาสัตว์วิญญาณประเภทจิตวิญญาณนอกจากนี้ เมื่อจำนวนจิตวิญญาณที่เขาได้เพิ่มขึ้นหัวอยู่เฮาก็เต็มใจที่จะฆ่าสัตว์วิญญาณน้อยลง เพื่อเพิ่มจำนวนวงแหวนวิญญาณที่เขามี การหลอมรวมนี้ให้ความแข็งแกร่งเพียงพอที่วิญญาณยุทธจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยกของเขาไม่ต้องการวงแหวนวิญญาณอีกต่อไป นี่ไม่ใช่สิ่งเล็กน้อย หากทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาไม่สามารถรองรับความแข็งแกร่งของพลังทางจิตวิญญาณของจิตวิญญาณของเขาได้ ทุกอย่างก็จะสูญเปล่า ผลกระทบต่อเขาก็จะยิ่งใหญ่เช่นกัน และอาจเป็นไปได้ว่าทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาจะถูกบดขยี้ เป็นไปไม่ได้ที่ใครบางคนจะทำซ้ำวิธีการที่หัวอยู่เฮาได้หลอมรวมกับจิตวิญญาณทั้งห้า เขาทำได้เพียงเพราะพลังทางจิตวิญญาณของเขาอยู่ในขอบเขตวัตถุที่เป็นรูปธรรม และเพราะเขาครอบครองกระดูกวิญญาณแห่งโชคชะตาของสิงโตทองคำสามตา เช่นเดียวกับแกนวิญญาณของดวงเนตรวิญญาณของเขา แสงสีฟ้าเย็นเยือกค่อยๆจางหายไป หัวอยู่เฮารู้สึกว่าเขาพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง พลังวิญญาณในร่างกายของเขายังคงเพิ่มขึ้น ความสุขที่ได้ประสบความก้าวหน้าทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังจะโบยบิน ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง แก่นแท้น้ำพิษน้ำแข็งลึกลับที่เหลืออยู่หลอมละลายและหลอมรวมเข้ากับร่างกายของเขาในทันที ร่างของราชาหมีน้ำแข็งแข็งทื่ออยู่แล้ว รัศมีของเขาหายไปอย่างสมบูรณ์แต่ทว่าชีวิตใหม่เอี่ยมค่อยๆก่อตัวขึ้นในร่างกายของหัวอยู่เฮา จิตวิญญาณของไปน้อยกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ราชาหมีน้ำแข็งเป็นสัตว์วิญญาณที่มีชีวิตอยู่มาหลายแสนปี พูดตามหลักเหตุผล เขาควรจะสามารถให้กระดูกวิญญาณแก่หัวอยู่เฮา แต่หัวอยู่เฮาต้องตกตะลึงที่ไม่มีกระดูกวิญญาณปรากฏขึ้น มันเป็นเพียงจิตวิญญาณของเขาที่ก่อตัวขึ้น วงแหวนวิญญาณวงที่แปดสีแดง แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของสัตว์วิญญาณอายุหนึ่งแสนปีอย่างเต็มที่ เขาค่อยๆลุกขึ้นยืนและมองไปที่ศพขนาดใหญ่ของราชาหมีน้ำแข็ง หัวอยู่เฮาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ไปน้อยข้าก็ยังช่วยเจ้าไม่ได้ในที่สุดในความเป็นจริงหัวอยู่เฮาไม่ต้องการให้ไปน้อยเป็นจิตวิญญาณของเขาหลังจากที่เขาพัฒนาความรู้สึกที่มีต่อเขาการเป็นจิตวิญญาณของเขาหมายความว่าไปน้อยจะสูญเสียร่างกายของเขาเขาตายไปแล้วในระดับหนึ่งหัวอยู่เฮาไม่มั่นใจอย่างเต็มที่ในการเป็นพระเจ้าถ้าเขาสามารถช่วยไปน้อยเอาชนะคอขวดของเขาได้เขาจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกหนึ่งแสนปี ขณะที่หัวอยู่เฮา รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยอสูรเทพตี้เถียนก็อุทานด้วยความประหลาดใจ อะไรเกิดอะไรขึ้นปีศาจงั้นเหรอ หัวอยู่เฮาคิดว่าปีศาจบางตัวกำลังพุ่งเข้ามาหาพวกเขาเขาต้องการจะดูแต่ก็ต้องตกใจ เมื่อรู้ว่าศพที่ไม่เกรียมของไปน้อยนั้นเคลื่อนไหวจริงๆหลังจากนั้นศพก็ค่อยๆลุกขึ้น สิ่งนี้ หัวอยู่เฮาเบิกตากว้างด้วยความตกใจเมื่อมองไปที่ไปน้อยไปน้อยยืดหลังของเขาให้ตรงร่างกายของเขายังคงขนาดมหึมาแต่เศษไม่เกรียมเริ่มหลุดออกจากร่างของเขาหลังจากนั้นเขาก็ส่งเสียงคำรามออกมาเสียงคำรามของเขาพิเศษมากเมื่อเทียบกับเสียงคำรามเดิมของเขามันคมและแปลกกว่ามากแต่ทว่าปีศาจทุกตัวที่อยู่ในโลกลึกลับที่คิดว่าสิ่งต่างๆกลับมาเป็นปกติหลังจากเกิดภัยพิบัติสายฟ้าพวกมันมองมาทางเขา หลังจากนั้นหัวอยู่เฮาสัมผัสได้ถึงพลังพิเศษบางอย่างที่รวมตัวกันในทิศทางนี้ และเข้าสู่ร่างกายของไปน้อยรัศมีของเขาเพิ่มขึ้นด้วยความเร็วที่น่าตกใจ เมื่อเศษที่ไม่เกรียมหลุดออกจากร่างกายของเขาผิวของไปน้อยก็กลายเป็นชั้นของขนสีเทามันยังคงส่องแสงสีฟ้าสลัวดวงตาของไปน้อยก็เปลี่ยนเป็นสีเทาและแสงประหลาดยังคงเปลี่ยนเขา เขากลายเป็นปีศาจแล้วงั้นเหรอหัวอยู่เฮาพึมพำกับตัวเองด้วยความตกใจ ตี้เถียนพยักหน้าและพูดว่าดูเหมือนเป็นเช่นนั้นดูเหมือนว่าเขาจะถูกจำกัดด้วยโลกนี้มันคืองานของโลกลึกลับนี้แม้หลังจากที่เขากลายเป็นจิตวิญญาณของเจ้าดูเหมือนว่าจิตวิญญาณบางส่วนของเขายังคงอยู่ในร่างกายของเขาเองหลังจากนั้นร่างกายของเขาก็ค่อยๆกลายเป็นปีศาจเดิมทีเขาเป็นสัตว์วิญญาณซึ่งหมายความว่าเขาแข็งแกร่งมากและร่างกายของเขาก็ยังคงมีความยืดหยุ่นเพียงพอแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ดูเหมือนว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นหลังจากกลายเป็นปีศาจรัศมีของเขาไม่ได้อ่อนแอเลย หัวอยู่เฮาเผยรอยยิ้มขมบนใบหน้าของเขาเขาไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ที่จะให้ไปน้อยกลายเป็นปีศาจในขณะนั้นเองก็มีแสงสีขาววาบขึ้นไปน้อยซึ่งกลายเป็นจิตวิญญาณของเขาปรากฏตัวขึ้นข้างหัวอยู่เฮาเมื่อเขาเห็นร่างเดิมของเขากำลังคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้าเขาก็ประหลาดใจเช่นกันเขาเพิ่งเสร็จสิ้นการล้อมรวมจิตวิญญาณและยังไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาเองก่อนที่สถานการณ์นี้จะโผล่ออกมา ขณะที่อสูรเทพอยู่ใกล้จักรพรรดินีหิมะก็ไม่ปรากฏเป็นผลให้ไปน้อยออกมาด้วยตัวเขาเอง หัวอยู่เฮาประหลาดใจในขณะที่เขาถามไปน้อยว่าไปน้อยเกิดอะไรขึ้นเจ้าสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเจ้าได้ไหม ไปน้อยตอบว่าท่านปู่ข้าจะพยายามขณะที่เขาพูดเขาก็หลับตาลงและพลังอันอ่อนโยนของต้นกำเนิดจิตวิญญาณของเขาได้แผ่ขยายไปยังร่างกายของเขาอย่างระมัดระวัง ร่างกายของเขาซึ่งดูดซับรัศมีจากโลกลึกลับสัมผัสได้ทันทีเมื่อไปน้อยพยายามจะเอื้อมมือไป ร่างกายของเขาหันกลับมามองเขาทันทีเมื่อตาทั้งสี่ประสานกันไปน้อยและร่างของเขาก็สั่นสะท้านในเวลาต่อมาไปน้อยเผยใบหน้าที่น่ายินดี ท่านปู่ข้าได้เชื่อมต่อกับมันแล้วมันยังคงเป็นข้าข้าสัมผัสได้ถึงรัศมีของตัวเองหัวอยู่ห้าวสับสนและเกาหัวของเขาเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นไปน้อยตอบว่าดูเหมือนว่าข้าถูกจำกัดโดยกฎของโลกนี้เมื่อข้าพยายามจะเป็นจิตวิญญาณของท่าน หรือแห่งจิตวิญญาณของข้ายังคงอยู่ในร่างกายของข้าโดยที่ข้าควบคุมร่างกายของตัวเองไม่ได้มันก็เริ่มเปลี่ยนไปตามกฎของโลกนี้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นข้าน่าจะเป็นผีดิบอย่างที่มนุษย์เรียกกันแต่ทว่าข้ารู้สึกแข็งแกร่งขึ้นแม้ว่าตอนนี้จะเป็นผีดิบแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายของข้าแต่ทว่าข้าต้องดูดซับพลังงานให้มากขึ้นก่อนฮ่าฮ่าข้าบอกท่านไปแล้วว่าข้าชอบที่นี่ดีมากตอนนี้ข้าสามารถอยู่เป็นสองร่างได้นี่มันอัศจรรย์มาก หัวอยู่เฮาก็อยู่ในความงุนงงเล็กน้อยเขาไม่รู้ว่านี่เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีแต่ทว่าเนื่องจากมันได้เกิดขึ้นแล้วและไปน้อยสามารถเชื่อมต่อกับร่างกายของเขาเองได้สิ่งต่างๆก็ถือว่าไม่เลวร้ายเกินไปอย่างน้อยเขาก็จะไม่ถูกโจมตีถ้าศพของไปน้อยแข็งแกร่งกว่าไปน้อยในตอนแรกมันก็จะไม่มีคู่ต่อสู้ในโลกลึกลับนี้และสามารถครองสถานที่นี้ทั้งหมดได้มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร หัวอยู่เฮาพยักหน้าและกล่าวว่าดีตราบเท่าที่เจ้าสบายดีไปน้อยกลับมาที่ร่างของข้าก่อนแล้วให้ข้าสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงเจ้าได้กลายเป็นจิตวิญญาณของข้าเจ้าไม่สามารถเสียพละกำลังต้นกำเนิดของเจ้ามากเกินไปได้ ตกลงไปน้อยตกลงทันทีเขาหายเข้าไปในร่างของหัวอยู่เฮาหลังจากจ้องมองไปที่หัวอยู่เฮาด้วยสายตาที่ตื่นเต้นหัวอยู่เฮาหันไปหาอสูรเทพตี้เถียนอสูรเทพตี้เถียนรู้สึกรำคาญในขณะที่เขาพูดด้วยท่าทางแปลกๆว่า หัวอยู่เฮาเจ้าเริ่มไม่ชัดเจนสำหรับข้ามากขึ้นบอกข้ามาเกี่ยวกับประวัติของโลกลึกลับนี้มันไม่น่าจะแค่โผล่มาในอากาศเจ้าพบสถานที่นี้ได้อย่างไร หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหัวอยู่เฮาก็ตัดสินใจบอกความจริง ไม่มีประโยชน์ที่เขาจะซ่อนสิ่งต่างๆจากตี้เถียน แม้ว่าเกตมังกรมาตราส่วนย้อนกลับของเขาได้จำกัดการเชื่อมต่อของเขากับอาณาจักรแห่งพระเจ้า ตี้เถียนยังคงช่วยเขาไว้หลายต่อหลายครั้ง หัวอยู่เฮาไม่ชอบเขาแต่หัวอยู่เฮาก็ไม่ได้เกลียดเขาเช่นกัน หัวอยู่เฮาปฏิบัติต่อเขาเป็นเป้าหมายที่เขาต้องการบรรลุในอนาคตเท่านั้น โลกลึกลับนี้ถูกสร้างขึ้นโดยอาจารย์ของข้า เขาถูกเรียกว่าเทพจอมเวทมรณะ เขาเป็นตัวตนที่สูงส่งที่มาจากอีกโลกหนึ่ง หัวอยู่เฮาเล่าว่าเขาสามารถผสมผสานกับเทพจอมเวทมรณะได้อย่างไร และวิธีที่เขาได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ของเขาทำให้ได้รับความสามารถด้านเวทมนต์ที่แข็งแกร่งในกระบวนการนี้ ตี้เถียนไม่สงสัยเขาเลย หรือตั้งคำถามใดๆ เขาฟังอย่างจริงจังเท่านั้น กฎแห่งเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาจากอีกโลกหนึ่งเทพจอมเวทมรณะยังมีความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเอง ทั้งหมดนี้ถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับตี้เถียน เกี่ยวกับเรื่องนี้หัวอยู่เฮาไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ แม้ว่าตี้เถียนจะได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ เขาก็ไม่สามารถเป็นพระเจ้าได้ เอาละ เจ้าได้บอกทุกอย่างที่ข้าต้องการรู้แล้ว โลกลึกลับนี้ค่อนข้างดี เจ้าต้องรักษาไว้อย่างดี มันสามารถเป็นส่วนหนึ่งของพลังของเจ้าได้ ด้วยความสามารถในปัจจุบันของเจ้า เจ้าสามารถใช้มันได้ในระดับที่ดีอยู่แล้ว เจ้าต้องระวังในอนาคต หยุดสร้างปัญหา ข้าไม่สามารถช่วยเจ้าได้ตลอดเวลา เจ้าเข้าใจไหม ตี้เถียนพูดอย่างจริงจัง ข้าเข้าใจ ขอบคุณผู้อาวุโสตี้เถียนที่ช่วยชีวิตข้า หัวอยู่เฮาพยักหน้าให้ตี้เถียน ภาพของตี้เถียนหายไปอย่างรวดเร็ว ตามที่ปรากฏมันหายวับไปในอากาศบางๆ หัวอยู่เฮาแอบอยู่ในความกลัว ผู้อาวุโสตี้เถียนเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป เมื่อไหร่ที่ข้าจะสามารถควบคุมพลังอวกาศได้ถึงมาตรฐานของเขา ศพของไปน้อยยังคงดูดซับพลังโลกลึกลับ เพื่อเปลี่ยนตัวเองหัวอยู่เฮาไม่กล้าที่จะอยู่นานเกินไป ในขณะที่เขายังมีสิ่งที่ต้องการทำ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าจู่ๆไปน้อย ก็ประสบปัญหาเร่งด่วน เขาก็คงจะเตรียมตัวเองให้เรียบร้อย และพร้อมที่จะเดินทางไปยังโรงเรียนซือไหลเคอร์ เมื่อหัวอยู่เฮากลับมาที่สำนักถังและห้องของเขาเองเขาก็รู้สึกหดหู่ เหตุผลนั้นง่ายมาก ผมของเขา สายฟ้าสวรรค์นั้นต้านทานได้ง่ายดายอย่างนั้นหรือ แม้ว่าหัวอยู่เฮาจะไม่ชัดเจนเกี่ยวกับผลกระทบของสายฟ้าที่มีต่อร่างกายของเขา แต่เขาสามารถเห็นผมที่พร่าพรายบนศีรษะได้อย่างชัดเจน ในตอนนี้ ผมของเขาไม่ยาวไม่สั้น มันเพิ่งมาถึงไหล่ของเขาตอนนี้ มันโผล่ออกมาเหมือนเม่น เขาไม่สามารถแม้แต่จะกดลงไป ใครจะเห็นเขาแบบนี้ได้ยังไง เขาอดไม่ได้ เขาต้องอาบน้ำอีกครั้ง ในที่สุดน้ำที่เพียงพอก็คืนสภาพเส้นผมของเขาให้เป็นปกติแต่ทว่า ขณะที่เขาถูกฟ้าผ่า ผมของเขายังคงเป็นรอยหยักหลังจากกลับมาเป็นปกติ แต่ผลก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อย่างน้อยเขาก็ไม่น่าเกลียด มองดูท้องฟ้าข้างนอกก็เริ่มมืดแล้ว หัวอยู่เฮารีบแต่งตัวในชุดใหม่ที่เปื่อยๆมอบให้เขา พวกมันเข้ากันได้ดี เขาสวมชุดนักรบสีขาว ซึ่งมีเครื่องประดับเพียงไม่กี่ชิ้น แต่ทว่าเสื้อคลุมหลายส่วนทำด้วยไหม แม้ว่าเสื้อคลุมจะเป็นสีขาว แต่ก็หักเหแสงได้หลายองศาและทำให้หัวอยู่เฮาดูสง่างามมาก หัวอยู่เฮายังรู้สึกกระปี้กระเป๋าและสดชื่นขึ้นมาก ในขณะที่เขาสวมเสื้อคลุม ในขณะนี้หัวอยู่เฮารู้สึกถึงความตื่นเต้นครั้งแรกของเขา หลังจากหลอมรวมกับไปน้อยเป็นจิตวิญญาณที่ห้าของเขา ความตื่นเต้นนี้ไม่ได้มาจากจิตวิญญาณของเขา แต่มาจากความจริงที่ว่าตอนนี้เขาเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์แปดวงแหวน วิญญาณพรหมยุทธ์นั้นด้อยกว่าราชธินานามพรหมยุทธ์เท่านั้น หัวอยู่เฮาอายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น ไม่มีใครในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนซือไดเคอร์สามารถบรรลุสิ่งที่เขามีในวัยนี้ ซางหลี่ซุนกลายเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์เมื่ออายุได้ สามสิบ และเธอก็เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนซือไดเคอร์ในตอนนั้น หัวอยู่เฮาตัวสั่นเมื่อเขาคิดถึงเธอ เขาไม่กล้ารอช้าอีกต่อไป เขาไม่ได้สนใจเรื่องอาหารด้วยซ้ำ เขาได้วิ่งไปที่โรงเรียนซือไดเคอร์ ถ้าเขามาสาย เธออาจจะโกรธเขา เขาไม่สามารถทำร้ายเธอได้ เขายังต้องเรียนให้จบ หัวอยู่เฮาได้วิ่งไปที่โรงเรียนซือไดเคอร์ โรงเรียนได้ทำการเรียนการสอนสิ้นสุดลงแล้ว และนักเรียนต่างก็หลั่งไหลออกมา ประตูของสถาบันการศึกษานั้นแออัดกว่าตอนที่เขาเข้ามาเป็นครั้งแรกเมื่อนานมาแล้ว เนื่องจากการขยายตัวของเมืองซือไดเคอร์ทำให้ทางสถาบันการศึกษากลายเป็นพื้นที่พลุกพล่าน ต้องใช้ความพยายามบางอย่างเพื่อผ่านประตู ขณะที่เขาเตรียมที่จะเข้าสู่สถาบันการศึกษา เขาได้ยินนักเรียนบางคนคุยกันถึงเรื่องบางอย่าง ข้าได้ยินมาว่าคืนนี้จะมีกิจกรรมหาคู่ที่ร้านด้านในในทะเลสาบเทพสมุทรนอกจากนี้ กิจกรรมหาคู่ในปีนี้ยังแตกต่างจากปีก่อนอีกด้วย แม้แต่ผู้ที่ไม่ได้มาจากร้านด้านใน ก็สามารถเข้าชมงานได้ นี่เป็นประวัติการณ์แต่ข้าไม่แน่ใจว่าสาเหตุของมันคืออะไร ข้าแน่ใจว่าเจ้าไม่รู้ ลูกพี่ลูกน้องของข้ามาจากร้านด้านใน คราวนี้กิจกรรมหาคู่ เปิดให้สิทธิ์ที่ร้านด้านนอก เพราะถูกใช้เป็นวิธีกระตุ้นให้เราทำงานหนักขึ้น โดยการทำงานหนักและการกลายเป็นสิทธิ์ของร้านด้านในเท่านั้น ที่เราสามารถเข้าร่วมในกิจกรรมหาคู่ สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่ารุ่นพี่ของเราที่จะเข้าร่วมกิจกรรมหาคู่นั้น มีความสามารถมาก มันคงจะดี ถ้ามีคู่เช่นนี้ นอกจากนี้ข้าได้ยินมาว่าอัตราความสำเร็จนั้นสูง ผู้อาวุโสจำนวนมากไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยความรู้สึกเมื่อยังอยู่ในร้านด้านนอก พวกเขาสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อเปิดเผยทั้งหมดแน่นอน ข้าได้ยินมาว่าสิ่งสำคัญคือต้องมีความแข็งแกร่งเพียงพอ หากพวกเขาต้องการบรรลุสิ่งใดในกิจกรรมหาคู่ ใช่ เราต้องทำงานให้หนัก ข้าจะต้องทำงานหนัก วันหนึ่ง ข้าต้องยืนอยู่บนทะเลสาบเทพสมุทรและเข้าร่วมในกิจกรรมหาคู่ ไปหาอะไรกินกันเร็ว เราจะรีบกลับหลังจากกินเสร็จ และหาที่ดีๆไม่อย่างนั้น เราจะมองไม่เห็นอะไรเลย ฮ่าฮ่า เจ้าไม่รู้ว่าข้าจะทำอะไร ข้าเตรียมที่จะซื้อเครื่องมือวิญญาณกล้องส่องทางไกลด้วยสิ่งนี้ ข้าสามารถมองเห็นรุ่นพี่ได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังไม่แพงอีกด้วย สำนักถัง เปิดตัวชุดใหม่เจ้าต้องการหรือไม่ อะไร มีอะไรดีอย่างนั้นเหรอ แน่นอนข้าต้องการมัน ข้ายังสามารถใช้มันเพื่อแอบดูสาวๆได้ในอนาคต ขณะที่เขาฟังจนถึงจุดนี้หัวอยู่เฮาก็คิดถึงความหลัง ข้าไม่ได้คาดหวังว่านักเรียนจากร้านด้านนอกจะได้รับอนุญาตให้สังเกตกิจกรรมหาคู่ ดูเหมือนว่ารุ่นน้องสองคนนั้นพูดถูก อนุญาตให้พวกเขาสังเกตเหตุการณ์ สามารถช่วยกระตุ้นการฝึกฝนได้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายจริงๆ มันรู้สึกดีขึ้นกว่าตอนที่ข้าเพิ่งเข้าร่วมสถาบันการศึกษามาก จะดีแค่ไหน ถ้าข้าได้ดูกิจกรรมหาคู่กับตงเอ๋อ ขณะที่เขาคิดถึงหวังตงเอ๋อหัวอยู่เฮา รู้สึกปวดใจเล็กน้อย และส่ายหัวเบาๆ เขาเร่งฝีเท้าในขณะที่เขามุ่งหน้าไปยังสถาบันการศึกษาด้านใน สถาบันการศึกษาคนแน่นมากหัวอยู่เฮาติดตามนักเรียนไว้ที่หน้าอกดังนั้น จึงไม่มีใครหยุดเขาได้แต่ทว่าตอนนี้ เขารู้จักนักเรียนน้อยลง นักเรียนที่ยังเรียนไม่จบมีไม่กี่กลุ่มอย่างมากที่สุด นักเรียนสองสามคนคิดว่าเขาแต่งตัวค่อนข้างแปลก พวกนักเรียนเกือบทุกคน ภาคภูมิใจในการสวมเครื่องแบบของสถาบัน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ